เปิดเรื่องมาก็จะต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับก็จะเห็นว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยเล่นน้ำกันอยู่2คนนะครับก็คืออีก3คนเนี่ยเขาหนีไปนะครับแล้วก็จะเห็นว่าทั้ง2คนเนี่ยเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับทั้งพระเอกเนี่ยเขาก็คิดนะครับว่าอย่างกับฝันไปเลยนะครับแบบว้ายคือเล่นน้ำกับสาวสวยนะครับแล้วนางเอกเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมานะครับเล่นไปหลายรอบเลยเนาะนั่นน่ะสิคงได้เวลากลับไปหาทุกคนแล้วเอ๊ะ นั่นน่ะสิแต่ว่าอุตส่าห์ได้อยู่ด้วยกัน2คนแล้วแท้ๆยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยแล้วอยู่ดีๆพระเอกเนี่ยก็กั้นหายใจนะครับแล้วก็ดำลงไปในน้ำนะครับแล้วก็โผล่ขึ้นมานางเอกเนี่ยเขาก็งงนะครับพระเอกเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าลองไปตรงที่ลึกกว่านี้อีกหน่อยไหม ไปกันเถอะอีกแค่นิดเดียวขอให้ช่วงเวลาที่แสนสนุกเพิ่มขึ้นอีกแค่นิดเดียวคือพระเอกเขาพยายามที่จะยื้อไว้นะครับดึงเวลาให้ได้อยู่กับนางเอกได้นานที่สุดเนาะคราวหน้าไปเที่ยวเล่นกันแค่2คนเถอะหยุดฤดูร้อนยังมีอีกหลายวัน พูดออกไปแล้ว ยังไงเป้าหมายก็ได้รู้เรื่องแล้วและภาพก็ตัดมาที่เจ้าผีนะครับเจ้าผีเนี่ยก็ส่องมองทั้งสองคนอยู่นะครับในระหว่างที่ส่องเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นนะครับมีคนเนี่ยเดินถอยหลังมาชนพระเอกนะครับพระเอกเนี่ยเขาก็ขอโทษนะครับแต่ว่าไอ้คนนั้นเนี่ยก็ว่าพระเอกนะครับเอาตาไปไว้ที่ไหนน่ะไอเด็กนี่ระวังหน่อยดีวะพระเอกเนี่ยเขาก็ขอโทษไปเนาะและแฟนของผู้ชายคนนี้เนี่ยก็พูดมาครับโธ่คันจังจะไหลตามน้ำเกินไปแล้วก็ยูกิตี้หากป้อมแขนของเขาอ่ะเหี้ยอะไรวะไอ้สัสขนลุกไอ้เหี้ยแม้กระทั่งเจ้าผีเนี่ยก็ยังทำหน้าแบบน่ารังเกียจนะครับแล้วเจ้าผีเนี่ยมันจะทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับรับไม่ได้นะครับก็เลยทำการสร้างคลื่นน้ำนะครับแล้วก็พัดให้สองคู่รักเนี่ยจมน้ำนะครับเล่นๆแล้วเจ้าผีเนี่ยเหมือนจะนึกขึ้นได้นะครับว่าอ้าวแล้วพระเอกกับนางเอกเนี่ยอยู่ไหนนะครับแต่เหมือนว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยจะไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับแล้วพระเอกเนี่ยเขาก็สังเกตได้นะครับว่าเหมือนจะเป็นฝีมือของเจ้าผีนะครับแต่ว่าก็ได้ service นะครับโดยการที่นางเอกเนี่ยมาเกาะแขนนะครับแหมพระเอกเนี่ยพอเห็นแบบนั้นก็พยายามจะเปลี่ยนเรื่องบ่ายเบี่ยงนะครับยังไงก็กลับไปที่ที่ทุกคนแต่นางเอกเนี่ยก็มาเกาะหลังพระเอกเอาไว้นะครับเหมือนจะสังเกตอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะครับแต่แน่นอนครับชุดว่ายน้ำหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับหลุดง่ายเหลือเกินแล้วพระเอกเนี่ยเหมือนจะสังเกตเห็นนะครับว่าอ๋อชุดว่ายน้ำเนี่ยมันอยู่งั้นเนาะก็พระเอกเนี่ยเขาก็พยายามจะเคลื่อนตัวนะครับเป็นเหมือนบังเกอร์นะครับไปหยิบชุดว่ายน้ำให้นางเอกนะครับแต่ว่าอีกนิดนึงก็ไม่ถึงนะครับแต่ว่าคือระหว่างที่หยิบเนี่ยมันก็เอื้อมอะเนาะ <laughs> มันก็เอื้อมนะครับจนทำให้พระเอกเนี่ยพลาดท่านะครับแล้วก็จมน้ำแต่ว่านางเอกเนี่ยก็เหมือนจะว่ายนะครับ ว่ายพยายามที่จะว่ายไปเอานะครับแล้วในขณะที่จมอยู่เนี่ย ได้เห็นของดีนะครับของดีมากนะครับ แล้วนางเอกเนี่ยเขาก็ได้มาแล้วนะครับแต่ว่าพระเอกเนี่ยเรียบร้อยครับสลบไปแล้วแล้วก็จบไปสำหรับตอนที่11นะครับซึ่ง ไม่รู้ว่าเขาซวยที่จมน้ำหรือเขาโชคดีที่เขาจมน้ำนะครับ แต่ว่าน่าจะโชคดีแหละ